สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่านะคะ มาค่ะ เปิดกรุกันอีกทีหนึ่งนะคะ เป็น EP 2 อันนี้เป็นกรุที่อยู่แถวแถวเถียงนาไปดูค่ะ รับรองสนุก
น้องคะเข้าใจบ่บัดที่นี่ค่ะพี่น้องนิทานลำขึ้นนี่นะคะ จะบอกให้ แต่ก่อนนี่ค่ะพี่น้องเอ๋ยท่านเห็นไหมคะ สวัสดีค่ะวันนี้ใครค่ะนะคะโอ้ยสวัสดีค่ะเนี่ยฮัลโหลพี่เมย์เหรอคะพี่เมย์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขึ้นไล่นะจ้าพี่เมย์อยู่เปล่าฮัลโหลเดี๋ยวขึ้นไล่ไปเหมาผ้าให้น้องในเด้อค่ะเดี๋ยวขึ้นไล่จ้าโอเคประมาณ30 นาทีแหละบักแต่กำลังมาบักแต่กำลังมาแต่หน้านะฮะนะจ้าโอเคเดี๋ยวพี่เมย์เด้อโอเคค่ะแต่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 ไว้สวยจ้าไว้ยอดจ้าสวัสดีค่ะวันนี้มีผ้าสวยๆนะคะผ้าคามสวยๆนะคะวันนี้มาขายนะคะก็มีอยู่ประมาณ 20-30 ผืนนี่นะคะติดปูนราคาได้ประมาณ 3-4 หมื่นนะคะพี่แกจะซื้อไหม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 คะพี่แกจะซื้อโอ๊ยพี่เมย์มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่เมย์ค่ะพี่เมย์บอกเลยไหมคะพี่เมย์มาเลยอ๋อพี่เมย์บอกเลยไหมคะพี่เมย์บอกเลยโอเคจ้าแก้วแก้วพี่เมย์เหมาพี่เมย์เหมาหมดเลยจ้าใครบอพี่เมย์เหมา20,000จ้าพี่เมย์เหมา30,000จ้าพี่เมย์เหมา50,000จ้าพี่เมย์เหมาพี่เมย์เหมาพี่เมย์เหมาพี่เมย์พี่เมย์เหมาจ้าไปไหนมันจะเกิดเลเวลนะกูแน่พี่เมย์ที่สุดในชีวิตของฉันเลยนะคะพี่เมย์ใจใจนะคะแบบโอ๊ยใจก็โอ๊ยกูมาแค่คนใจนะไปไหนล่ะซื้อคาเขาเบิดเป็นล้านบัดนี้ครับผมจากแสนมาเป็น200,000 300,000 400,000 500,000ซื้อผ่าเบิดเป็นล้านครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยฮะอันนี้กูบอกให้ฟังกันสิเด้กูบอกให้ฟังสิเด้ท่านอะไรแต่โอ๊ยคนโทรมาเสือฮัลโหลจ้าอ๋อบ่สำคัญคนบ่สำคัญ <laughs> เลื่อนหนีจ้าอันนี้ไม่สำคัญเลื่อนหนีจ้าซื้อผ้าแค่ 5,000 ไม่คุยด้วยจ้าซื้อผ้า 2,000 ไม่คุยด้วยจ้าเลื่อนหนีจ้าเลื่อนเอ้าแล้วคนนี้เคยซื้อผ้า100,000ฮัลโหลค่ะจ้า เอาพี่เมย์บ่จ้า เอาพี่เมย์เนาะจ้า สิกลับมาไทยติจ้า มีเหล่าชีวงชีวัดที่ยังบ่จ้าชีวัดอีหลังว่าชีวงชีวัดบ่แม่กู ฮะ มีเหล่ามาบ่ อะไรก็ อย่าไป โอ้ยอยากเห็นหน้าบักไหลติจ้า ก็เห็นอยู่ในไลฟ์สดนี่แหละจ้า เหรอ ก็วันนี้ก็สืบพยานนะคะ จะมาไหมล่ะ ได้อยู่แต่ว่าอาทิตย์หน้าก็มีการสืบพยานอยู่แล้วจะขึ้นศาลไหมล่ะ หรอ จะขึ้นศาลกับเขาไหมล่ะ ได้เลยนะ แบบว่าแบบก็โอเคอยู่นะ ก็โอเคอยู่นะ ได้อยู่ใหญ่ขึ้นไปก็ได้ ไม่มีอะไรหรอก เออ จะย้อมผมสีแดงเหรอ ก็โอเคนะ ก็แล้วแต่พี่อ่ะ พี่อยากจะทำอะไรก็ได้อ่ะ
คลิปนี้ไอ้ไหลลบไปแล้วนะคะ ลบไปแล้วซ่อนไปแล้วแต่ดิฉันมีอยู่เพราะว่าตอนนั้นมีคนมาขอให้เก็บไว้ให้เพราะว่า ต้องการที่จะเอาผิดตามกฎหมายของคนที่ด่าทอเขาของคนที่ออกมา เหยียดหยามศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงของเขาอะนะคะ ก็เลยได้เก็บเอาไว้คุณเห็นอาการไหมคะ ตอนนั้นช่วงกลางคืนไอ้ไหลเนี่ยยังขึ้นไลฟ์อยู่ในห้องมัน นะแต่เริ่มมีปัญหาเรื่องไฟแล้วเดี๋ยววรรคสองเนี่ย จะเป็นไฟดับ แล้วตอนต้นๆเนี่ยดีดมากนะคะวิธีการเดิมๆของมันก็คือทำเสียงเป็นตัวตลกทำท่าทาง ค่อนข้างจะดัดจริต อันนู้นอย่างนี้อย่างนี้คือมันไม่ได้เป็นมันเกินความจริงมันไม่ได้เป็นความจริงนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยที่เขาออกมาอย่างนั้นเพราะว่า มันมีเรื่องราวที่เขาออกมาพูดถึงผู้หญิงผมแดงออกมาพูดถึงเรื่องสาวิตรีอะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะแล้วดิฉันก็เลยได้ภาพภาพหนึ่งมาว่าไอ้ไหลเนี่ยในตอนที่ ผู้หญิงผมแดงเนี่ยไปอยู่ที่กกอกนะคะ ผู้หญิงผมแดงไปอยู่ที่กกอกเป็นเวลาประมาณ10กว่าวันนะคะสำหรับคนที่เชื่อว่าไปอยู่กันเป็นเดือนๆเนี่ยไม่ใช่นะคะ10กว่าวัน ทีนี้ ไอ้ไหลก็รู้ว่าในตู้เย็นจะมีเบียร์แช่อยู่ตลอด ถือวิสาสะไปเปิดประตูบ้านเขาไปเปิดนั่นเปิดนี่แล้วก็หยิบเบียร์กินแล้วก็ถ่ายรูปไปให้เขาดู นะ และไอ้ไหลก็เลยโกรธแล้วก็เลยเอามาพูดเหมือนกับทำนองว่าเอ้ยก็นั่งกินอยู่ด้วยกันจริงๆมันไม่ใช่อะค่ะ ถ้านั่งกินอยู่ด้วยกันน่าจะเซลฟี่อะไรให้เห็น ชัดกันแล้วนะคะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ ไอ้ไหลก็เลย เกิดอาการโกรธ แล้วก็ออกมาด่าทอซึ่งจริงๆเนี่ย มันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในวงเล่าที่บ้านของสาวิตรีนะคะ แต่ไม่น่าจะใช่วันที่มันถ่ายรูปขวดเบียร์ขวดอะไรมาให้ดูอยู่ มีการมาทะเลาะกันทีหลังแล้วไอ้ไหลก็เลยเกิดอาการ คือจริงๆเขาทะเลาะกัน พักนั้นนะคะก่อนที่คดีจะจบ แต่ไอ้ไหลยังอยู่กับสาวิตรีก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ตังหงิดตังหงิดไม่พอใจอยู่แล้วที่สาวิตรีพาผู้หญิงผมแดงเนี่ย ขึ้นศาลไป เป็นคนเดียวที่ได้ขึ้นศาลไอ้ไหล ไม่พอใจตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้วคืออิจฉา ตัวเองอยากขึ้นมากพี่สาวไม่พาขึ้นแต่ดันพา FC คนนี้ขึ้นไปไอ้ไหลก็เลยมองว่าเป็นเพราะต้องการจะเอาใจ FC เพราะเขามีเงินเยอะมีอะไรอย่างนี้เยอะนะคะเหมาผ้าอย่างที่มันพูดเนี่ยแหละค่ะ โอเวอร์แซคคลายจุดเกินไป และ ไอ้ที่ว่าช่วยเป็นล้านเนี่ยออกจากปากไอ้ไหลนี่แหละ ออกจากปากไอ้ไหลนี่แหละ ว่ามาช่วยเป็นล้านจริงๆแล้วมันไม่ใช่ ตัวเลขล้านมันน่าจะมาจาก 250,000 คูณ 4นั่นก็คือในการมาเมืองไทยแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่าย พกเงินมาประมาณนั้น เพื่อที่จะมาใช้จ่ายมันก็เลยเป็นล้านแต่เงิน 250,000 ในแต่ละครั้งที่มาไม่ได้เอามาให้สาวิตรีนี่คะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าช่วยสาวิตรีเป็นล้านมันก็ไม่ได้ หรือจะมาบอกว่า เสียเป็นล้านเพราะว่ามาหาสาวิตรีมันก็ไม่ใช่ จะมากล่าวหาหรือจะมาบอกว่าเนี่ยหมดไปเป็นล้าน นั่นเป็นการหมดไปเป็นล้านมันเป็นการไปเมืองไทยนะคะแต่อย่างที่บอกไอ้ประโยคเนี้ยแรกๆเลยเนี่ยนะคะตอนนั้นยังไม่มีใครพูดถึงคนหัวแดงมีการพูดกันว่ามีการพาผู้หญิงผมแดงขึ้นไปดิฉันยังไม่รู้จักว่าใครเป็นใครอะไรยังไงจนไอ้ไหลมาด่ามาทอมาอะไรเนี่ยแหละค่ะถึงได้รู้จักเพราะว่ามีการมาคุยว่าอย่างนี้ผิดไหมดิฉันก็เลยได้เซฟอันนี้เอาไว้ให้เผื่อเขาจะได้ใช้ก็ปรากฏว่าเขาคงจะไม่ใช้แล้วหรือยังไงอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ดิฉันยังมีอยู่นะคะก็เลยใช้ชื่อคลิปว่าเปิดกลุ่ม ไอ้ตัวแรกตอนไฟสว่างออกอาการบ้าบอบ้าบอคอแตกแต่พอไฟดับปุ๊บ เริ่มจะขรึมลง แล้วก็เริ่มหยาบคายมากขึ้น
ตาไล่มาเดี๋ยวจะแสบตาอยู่ เดี๋ยวปรับสายตาแป๊บนึง <laughs> แล้วทีนี้ เวลาตื่นเช้ามาอีหัวแดงก็ไปนอนอยู่ที่บ้านอีเสียศูนย์ มันไปนอนอยู่ที่บ้านอีเสียศูนย์ตื่นเช้ามาก็จะแดกเบียร์ช้าง ทำไมต้องเป็นเบียร์ช้างเหรอ ที่มันเป็นเบียร์ช้างเพราะว่า เขารู้ว่านาแตเนี่ย ผมจะกินเบียร์ช้าง เวลานักข่าวมาที่อยากจะคุยกับกูเหรอ ที่อยากจะคุยกับนาแตคือ ถ้าไม่มีเบียร์ช้างกูไม่ไป
ฟังกันเอาเองนะคะพ่อแม่พี่น้องเขาพูดออกมาชัดเจน ใครจะมาคุยกับเขาใครจะมาหาเขานักข่าวจะมาเอาข่าวจะมาอะไรยังไงต้องซื้อเบียร์เลี้ยงเขา เห็นแก่กินอ่ะ เบียร์ขวดเดียวต้องซื้อเบียร์เลี้ยง โอ้โหเป็นอะไรที่อุ๊ยฉันเป็นแหล่งข่าวสำคัญมากถ้าไม่มีเบียร์ช้างกูไม่ไป เขา ติดเหล้าติดเบียร์ขนาดนี้นะใครจะมาพูดมาคุยต้องหิ้วเบียร์มาด้วยเนี่ยนะคะ แต่เขาบอกว่ายังไงเขาไม่ค่อยชอบเรื่องแบบนี้ตลกมาก
ตอนนั้นเนี่ย ก็ชวนนาแต ไปกินเหล้าด้วยอยู่ที่บ้านอีเสียศูนย์ ผมจะบอกให้นะยัน นาแตจะบอกให้ ภาพที่ถ่ายนั้นคืออยู่ที่บ้านอีเสียศูนย์ ของผู้สูญเสีย และอีหัวแดงก็เป็นคนแดกเบียร์อยู่ตรงนั้น ถ้ากูไปก็คือแดกเบียร์ช้าง ถ้ากูไม่ไปก็คือแดกลีกับมึง มึงเข้าใจไหม ทีนี้นาแตก็ไม่ชอบไปกินแบบนั้น นาแตก็ไม่ชอบไปกินแบบนั้น แต่ก็พยายามให้กูมาจนได้ อยากจะให้นาแตไปที่บ้าน
นี่ถ้าไม่ติดว่าดิฉันได้ลั่นวาจาไว้แล้วนะคะ อยากด่าให้ยับ <laughs> อยากด่าให้ยับ แล้วทีนี้นะตีก็ไม่ชอบไปกินแบบนั้นก่อนหน้านั้นเพิ่งพูดว่าใครจะให้กูไปไหนใครจะให้กูพูดจะมาคุยอะไรกับกูต้องมีเบียร์มาไม่งั้นกูไม่ไปกูไม่พูด แต่นี่บอกว่าไม่ชอบไปกินเขาเอาเบียร์มาล่อหน่อยนึงก็เหมือนหมาที่เห็นกระดูกแล้ววิ่งไปงับอ่ะ ราคาถูกมากเลยเนาะ แค่เบียร์ นาแตก็ไม่ชอบไปกินแบบนั้นแต่คนพวกนั้นจะพยายามให้นาแตไปให้ได้เป็นคนสำคัญไงเป็นคนสำคัญมากโอ้ยพยายามเขาเอาเบียร์มาล่อขนาดนั้นต้องไป เดี๋ยวเขาจะอธิบายว่า สาวิตรีเนี่ยพยายามจะให้ไอ้ไหลนี่ได้ไปชนแก้วกินเบียร์กับ สาวผมแดงทำไม ฟังแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหช่างคิดไปได้เนาะช่างคิดไปได้
เพราะอีหัวแดง เขาก็มีช่อง YouTube เหมือนกัน นี่หัวแดงมันมีช่อง YouTube นะ มันมีช่อง YouTube แล้วเขาต้องการให้ไปโปรโมท ช่อง YouTube ของเขา มึงเมาเหล้าที่แรกน้าแต่ก็ถามว่าเฮ้ย ไปซื้อของอีเสียศูนย์อีศูนย์เสียเนี่ยหมดไปเป็นล้านเนี่ย เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อที่ต้องการที่จะไปขึ้นไปฟังอยู่บนศาล อยากจะโปรโมตตัวเอง ว่าอยู่กับอีเสียศูนย์ใช่หรือไม่
เห็นไหมคะคำว่า ผมแดงเนี่ย มาซื้อของสาวิตรีใช้จ่ายให้สาวิตรีเนี่ยหมดไปเป็นล้านนะคะเพราะอยากจะโปรโมทช่องอยากจะขำค่ะ คนที่เขาเข้าไปพิมพ์อะไรได้ทุกคนก็จะมีช่อง YouTube นะคะแต่อยู่ที่ว่าบางคนมีช่องเพียงแค่เป็นผู้ฟังผู้ชม แต่บางคนมีช่องเพื่อเป็นครีเอเตอร์ อย่างที่พวกเราเรียกว่ายูทูบเบอร์แต่ที่จริงทุกคนน่ะ มีช่องหมดแหละไม่งั้นจะไปพิมพ์ไปเม้นอะไรไม่ได้ ไอ้ไรเนี่ย เข้าใจว่าเขาต้องการเอาเบียร์มาล่อเอาเบียร์มาอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะอยากจะโปรโมทช่องตัวเองอันนี้เป็นอะไรที่เป็นการใส่ร้ายใส่ความสาวผมแดง อย่างชัดเจนนะคะ ว่าสาวผมแดงนี่ที่ต้องการปรากฏตัวอยู่ข้างสาวิตรีไปขึ้นศาลด้วยเพราะอยากให้คนเห็นว่าฉันเป็นคนใกล้ชิดและจะได้โปรโมทช่องดิฉันว่าจนถึงทุกวันนี้สาวผมแดงเขาก็ ไม่คือเขายังมีช่องอยู่แต่ก็ไม่ได้ใช้อะไรกับ ช่องมาเป็นครีเอเตอร์ไม่ได้ต้องการคนติดตามอะไรยังไงเขามีช่องไว้เพื่อที่จะติดตาม หรือดูคนอื่นซะมากกว่า เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย นายคนนี้กำลังโกหก แล้วก็ปั้นเรื่องขึ้นมาทั้งหมดยกให้ตัวเองเป็นคนสำคัญว่าเขาต้องการเอาเบียร์มาล่อฉันเพราะ อยากให้ฉันโปรโมทช่องให้อันนี้เป็นอะไรที่ มันเหมือนกับโอ้โหดูมันเบ่งกล้ามดากมากเลยนะคะ
แล้ววันดีคืนดีมึงบอกว่ามึงมีช่องยูทูบเบอร์ มึงมี YouTube อีหัวแดงมีช่อง YouTube แล้วเขาก็คิดว่าถ้าเกิดว่า อีเสียศูนย์ชนะคดี อีเสียศูนย์ชนะคดีแล้ว เขาจะโปรโมทช่องให้ เขาก็จะมีช่องของเขา ไม่ต่างอะไรกับใครน่ะคนชื่อเสือคนชื่อรอน รอนไหนก็ไม่รู้นะ เสือไหนอันนี้ผมไม่ทราบ ขอบคุณลุงวีครับผม ทีนี้ ก็อยากจะให้นาแต่โปรโมท ช่องให้ ไปไหนมาไหนก็อยากจะให้กูไปด้วย แต่นาแต่เนี่ย ไม่ชอบสังสรรค์ไง นาแต่เนี่ยไม่ชอบสังสรรค์แบบเคาะขวด กูไม่ชอบเคาะขวดแบบ พวกเรา สันแก้วสันแก้วนะสันแก้วเต้งเต้งเต้งกูบ่มาก
ใช่เหรอไหล งั้นผีบ้าตัวไหนอะที่บ้านคอกแพะอะลุกขึ้นเต้นอยู่กับอีบุญมานั่นน่ะผีบ้าตัวไหนจ๊ะ อือกูบ่มักกูบ่มัก มันผีบ้าตัวไหนอะไหล ไม่ชอบสังสรรค์ไม่ชอบอะไรกูบ่มักกูบ่มักจริงเหรอ ขนาดคนเดียวยังเต้นเลยอะ แล้วคิดดูสิ คนเขาเห็นกันหมดแล้วนะ ไอ้ที่วันสงกรานต์ไปเต้นไปอะไรสารพัดที่เมาแล้วเต้นน่ะเขาเห็น แต่ที่บอกว่าไม่ชอบก็คือปกติไม่ค่อยมีใครชวนไปเต้นไปอะไรด้วยเพราะไม่มีใครเขาชอบขี้หน้าเธอมากกว่าหรือเปล่า พูดออกมาได้ยังไงว่าโอ้ไม่ชอบสังสรรค์กูบ่มักมันไม่มีใครชวนมากกว่าค่ะ อยากให้เขาชวนใจจะขาดอยากไปสังสรรค์เพราะปกติตัวเองไม่มีเพื่อนไม่กล้าไปนั่งวงเล่าคนอื่นเขาเพราะว่าจ้องจะกินฟรีอย่างเดียว
กูบ่มักส้นแก้วกูบ่มักสังสรรค์แบบนั้น No no กูบ่ไป มาชวนนาแต่ให้ไปหามโนรมแล้วกูไม่ไป กูบ่มักแบบนั้นกูมักแบบคลาสสิก คันกูจะสิแตกเราสิแตกแบบกูกินผู้เดียวกูกินผู้เดียวของกู ผมก็เป็นคนอย่างนั้น แล้วทีนี้อีเสียศูนย์ก็ได้โทรมาบัดนี้ ฮัลโหล แต่ พี่เมมาไหมสอพี่เมมา ผู้ใดเมใดวะกูไม่รู้กัน เอาเคยหูแดงไงหูแดงไงเคยไปขึ้นศาลไอ้สอ มึงมาบ่นี่มึงฝ่ามาแล้วนี่มึงฝ่ามา เออนั่นแหละมึงมากินเหล้าเป็นหมู่กูแน่ มากินเหล้าเป็นหมู่กูแน่แล้วมาฝอยแน่แล้วมึงเนี่ยเออ
ตอนนั้นพวกคุณทุกคน เข้าขากันดี ไอ้ไหลยังไม่ได้ออกจากสาวิตรียังอยู่ไปไหนไปด้วยไปเที่ยวไปอะไรคอยตามติดนะคะแล้วก็ยังมีภาพที่ทั้งครอบครัวยายสมควรตาชงตาชาญอะไรไปกินข้าวด้วยกัน ผู้หญิงผมแดงคนนี้พาทุกคนไปเลี้ยงข้าวไอ้ไหลก็ได้ไปนั่งด้วย เพราะฉะนั้น จะบอกเลยค่ะว่าหุ้ยกูบ่มักกูไม่อยากไปก็ต้องโทรชวนกูตั้งหลายครั้งดิฉันไม่เชื่อค่ะ เขาเกาะติดนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วสาวิตรีขึ้นไลฟ์ไอ้คนนี้จะไปนั่งกินเบียร์ กับอนามัย แล้วก็วันที่มีเรื่องด่าทอลามปามด่าเขาเป็นผู้หญิงหากินก็วันนั้นนั่นแหละค่ะ สาวิตรีขึ้นไลฟ์แล้วพวกผู้ชายก็นั่งกันอยู่ข้างนอก แล้วก็ดื่มกันกับสาวผมแดง แล้วก็มีเสียงเอะอะโวยวายแล้วสาวผมแดงก็เข้ามาบอกสาวิตรี ว่าโดนน้องชายสาวิตรีด่าเอาแบบหยาบคาย เดี๋ยวจะมีเปิดกุ3แต่อันนี้จะหยาบมาก แล้วก็จะเห็นความเกลียดชิงชัง ความอิจฉาริษยาที่นายคนนี้มีต่อสาวผมแดง ดิฉันเอามาให้ดูเพราะว่า วันนู้นคลิปเนี้ยด่าเขาสารพัดสารเพ แต่วันนี้เชียร์เขายกยอเขาพี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้ เพื่อต้องการที่จะให้เขามาถล่มสาวิตรี เพื่อต้องการที่จะให้แจ๊ดออกมาแฉสาวิตรีเพื่อต้องการให้ มีปัญหากัน ดิฉันเลยเอาพฤติกรรมของคนคนนี้มาเปิดกรุให้เห็น